ดูค่ะต้นนี้เล็กนิดเดียวต้นพุ่มนิดเดียวแต่ดกค่ะ เม็ดใหญ่อีกต่างหาก ดูสิ เม็ดเบ้อเร่อเดี๋ยวจูนค่อยมาเก็บค่ะ <laughs> ดูสิคะ เม็ดเบ้อเร่อเลย เนี่ยเดี๋ยวจูนค่อยเก็บค่ะ พุ่มนิดเดียวเองค่ะ พวกจูนมาตรงเอ่อสระไม่ใช่สระสิแม่น้ำค่ะ แฟนจูนเดินไปแล้ว วันนี้วันอาทิตย์คนเยอะกว่าเมื่อวานค่ะเดี๋ยวจูนจะถ่ายบรรยากาศให้ดูนะคะ พวกจูนมาอยู่ฝั่งฝั่งด้านนี้แต่มีคนน้อยแต่วันนี้คนเยอะค่ะนี่ค่ะแม่น้ำ เนี่ยคนก็จะปกติพวกจูนจะอยู่ฝั่งด้านนู้นค่ะ นี่ค่ะแม่น้ำ เตราค่ะชื่อแม่น้ำ น้ำเย็นมากเลยนะคะเนี่ย อันนี้รู้ไหมคะว่านี่คืออะไรเลมอนปาล์มค่ะเป็นพันธุ์ ตระกูลเดียวกับเอ่อสะระแหน่ค่ะเยอะมากสดด้วย คือเขียวแบบไอ้นี่มากเลยเดี๋ยวจูน พวกจูนนั่งอยู่ตรงนี้ค่ะ แฟนจูน ดูค่ะเยอะมากเลยนะ เนี่ย เลมอนปาล์ม เขียวดีด้วยค่ะเพราะเขาอยู่ในร่มเนาะดูสิ เลมอนปาล์มเลมอนปาล์ม ป่าค่ะเป็นป่า จูนจะทำ short video นะคะเป็นกินนิดๆหน่อยๆค่ะเพราะว่าจูน <laughs> ตัวดำแล้วจูน ระหว่างรอเพื่อนเจอรี่มาเดี๋ยวจูนจะไปหาที่นั่งค่ะนั่งกิน snack นิดๆหน่อยเป็นคลิปทักทายนะคะ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ เป็นคลิปแรกเนาะค่ะที่อยู่เบนาเวนเต้ค่ะบ้านเกิดแฟนจูนค่ะพวกจูนมาตั้งวันที่เจ็ดแล้วค่ะมาถึงอยู่พี่กับประมาณสองทุ่มน้อยๆค่ะสองทุ่มสิบนาทีนี่แหละ จุนพ่อในมีคลิปกินอยู่ด้วยจ้าเด้อจุนพ่อในว่างอยู่ค่ะวันเกิดกับพึ่งสิพานไปเมื่อวานนึงค่ะ จุนก็อาจให้เมืองนิดๆน้อยๆค่ะนี่แหละค่ะที่จุนให้เมืองศีสระว่ายน้ำเอ้ยมันสระว่ายน้ำขอโทษได้หลายไอ แม่น้ำค่ะเตราแม่น้ำเตราค่ะ คนหลายค่ะเมื่อนี้จุนก็เลยเฮ็ดคลิปกิน snack เว้าเว้าคุยกันเนาะค่ะจุนว่าอยากให้คลิปอันช่องจุนมันอันนี้ค่ะ มาเมืองเบนาเวนเตก็ลืมเอาขากล่องมาพี่น้องเอาแต่แนวหนีบในหน่อยๆมาจุนก็เลยตั้งแบบนี้ค่ะเนาะมื้อนี้ก็เลยสิพากินแบบ snack ค่ะที่จูนมักกินนี่แหละ Jamón de pavo นี่ค่ะไก่งวงค่ะ อันนี้อันบักทั่วแปบฝรั่งแต่เป็นสีขาวค่ะออกเหลืองจักหน่อยค่ะออกขาวเหลืองค่ะนี่เมืองต้นแบล็คเบอร์รี่ที่จุนทายให้เมืองค่ะเนี่ย หลายคักบักแบล็คเบอร์รี่อยู่นี่ มาค่ะพี่น้องมา กินน้ำก่อนค่ะเร่งน้ำค่ะอากาศมันร้อน ตัวดำเมี่ยมค่ะพี่น้อง คงสิเห็นอยู่เนาะค่ะเนาะ คันจักใดก็จูนก็ขอโทษขออภัยค่ะ จูนอยากอัดคลิปเว้าเว้าคุยกันค่ะ หายไปเลยก็บ่ดีค่ะเนาะ นี่มักพริกของโปรด ใบโหระพา ใบพาสเล่ อ่อนอยู่ หามันไปโลดค่ะ วางมืดวางเที่ยงอ่ะ กินข้าวข้าวผัดสเปนค่ะ แม่แฟนเฮ็ดให้กิน มื้อนี้ก็เลยตั้งใจว่าสิเฮ็ดกิน snack เว้าคุยกันค่ะ แฟนจูนกับหมู่พากันเล่นน้ำอยู่ค่ะ ใบโหระพาฝรั่ง จักหน่อยจูนยังสินี่ค่ะ จังสิลงไปเล่นน้ำ อากาศมันร้อนพี่น้องค่ะ <laughs> เมนูมัก กินจั่งใดก็บ่เบื่อ กินกับผักสลัดมันสดไหมค่ะ ผักมันก็เย็น แช่เย็นๆยังกินแซ่บค่ะ พวกจูนจอดรถไว้หม้องแดด จูนบอกให้แฟนเขามาจอดในนี่ก็บ่ฟัง คนเริ่มทยอยมาแล้วค่ะ มื้อนี้วันอาทิตย์คนก็หลายแท้บุ เมื่อวานจูนมาคือกันค่ะ คนบ่หลายปานนี้ มื้อนี้คนหลายอีหลี จูนใส่กล้องใหม่ค่ะ ใส่กล้องใหม่ถ่าย <laughs> แฟนจูนเฮ็ดงานอยู่บ้านก็เลยตัดสินใจว่ามาพี่ดีกว่าค่ะ อยู่เมืองปัมโปนาก็บ่ได้ไปไสก็เลยว่า มาพี่เพราะหมู่พวกเขาอยู่พี่ค่ะ อืมว่ามันสิเมียหรอบ่ เพิ่นสิเมียจุนต้อง ลุกให้เพิ่นไปเลยเนี่ยเพราะจุนนั่งอยู่ตรงทางรถค่ะ ทางมองจอดรถ แต่ว่าเป็นหยังค่ะ เคิกได้ค่ะ เคิกได้ <laughs> สาลบโคตรมากค่ะ ลบมากไกลๆ แต่เราออกทางนั้นก็ได้ค่ะ มื้ออื่นผุนเด้อค่ะ จุนยังสิกิน กินตำแซ่บๆ เอาโคกมานำตำเคยค่ะ พอมาอาทิตย์หนึ่งเนาะ ก็เลยเอาโคกมานำ โอ้เผ็ดค่ะบักพริก แม่น้ำมันบ่ได้กว้างปานใดหรอกค่ะ มันจะมีฝั่งนี้กับอีกฝั่งทางพุ่น อืม ผักติดฟันค่ะ พริกเผ็ดพี่น้องค่ะ อืม คนทยอยมาหลายค่ะ เผ็ดเผ็ด มื้อแลงไปกินดินเนอร์กับหมู่ หมู่แฟนค่ะ อ๋อพี่น้องคะเผ็ด โอเคเนาะค่ะพี่น้องคะจูนอยากอัดคลิป ให้เมืองค่ะบรรยากาศนำเนาะค่ะเนาะนี่แหละค่ะอยู่เมืองนอกก็คล้ายๆบ้านเฮาอยู่เด้ค่ะบางบางช่วงเนาะมันเพราะมันเป็น เขาเอิ่นว่ามันเป็นวิลเลจไหมค่ะ <coughs> เป็นหมู่บ้าน <coughs> บ่ได้อยู่ในตัวเมืองไหมค่ะเนาะ มันก็มีธรรมชาติคล้ายๆบ้านเฮาน้ำป่าน้ำอุ้ยน้ำปลาน้ำ น้ำแม่น้ำอยู่ค่ะ อยู่เลยอยากอัดให้เมืองเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเฮาพ้อกันคลิปหน้าค่ะมื้ออื่นพุ่นละค่ะสิตำตำอีหยังกินแซ่บๆค่ะเดี๋ยวจูนขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ